องค์ประกอบที่ สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาระเบียบวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณ หนึ่ง ด้านความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ข้าพเจ้าไม่อาศัย หรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตน เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ โดยปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เที่ยงตรง เที่ยงธรรม ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ใช้ทรัพย์สินของทางราชการอย่างคุ้มค่า ไม่ใช้ช่องว่างทางระเบียบและกฎหมาย เพื่อประโยชน์ส่วนตนและผู้อื่น ไม่แสวงหาผลประโยชน์ที่เกิดจากช่องว่างทางระเบียบและกฎหมาย จากผู้ปกครองและนักเรียน ในงานที่เกี่ยวข้อง บทบาทหน้าที่และภารกิจที่ตนรับผิดชอบ สอง ด้านการปฏิบัติตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ข้าพเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา โดยมีความรู้ และปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ปฏิบัติงานตามคำสั่ง หรือนโยบายที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้อำนวยการโรงเรียน หรือหน่วยงานต้นสังกัด ไม่ใช้ช่องว่างทางระเบียบ กฎหมาย กลั่นแกล้งผู้อื่น สาม ด้านความมีวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานด้วยความมีวิริยะอุตสาหะ จนงานสำเร็จบรรลุตามเป้าหมาย มีการพัฒนาตนเองโดยใช้หลักการพัฒนาแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ มีทักษะการสอน เป็นผู้ตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบต่องานตามบทบาทหน้าที่ และภารกิจที่ได้รับมอบหมาย มีความพร้อมในการปฏิบัติงาน และอุทิศเวลาโดยมีสำนึกความรับผิดชอบ สี่ ด้านการมีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการ ข้าพเจ้าเป็นผู้มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการ โดยไม่เลือกปฏิบัติ ให้ความรู้และวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้อง ให้บริการในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอน ให้บริการกับผู้ปกครอง ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเรียนของผู้เรียนที่อยู่ในความปกครอง ให้ความร่วมมือกับประชาชน ชุมชน ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาผู้เรียน โดยไม่เลือกปฏิบัติ ห้า ด้านการรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ารักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีการเข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ หรือองค์กรวิชาชีพ เพื่อพัฒนาความเชี่ยวชาญของตนเองอย่างสม่ำเสมอ ให้คำปรึกษาหรือช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการด้วยความเมตตากรุณาอย่างเต็มกำลังความสามารถและเสมอภาค ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ป้องกันความเสี่ยงในการดำเนินชีวิตภายใต้ความรู้และคุณธรรมอันดี ประพฤติตนในการเป็นผู้นำในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และสิ่งแวดล้อม ไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อความเจริญทางกาย สติปัญญา จิตใจ อารมณ์ และสังคมของกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการ หรือบุคลากรทางการศึกษาและผู้ร่วมงาน หก ด้านการรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม ข้าพเจ้ารักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามขององค์กร สังคม และสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ เข้าร่วมกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม และสาธารณประโยชน์ ปฏิบัติต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการ เพื่อนร่วมงาน และประชาชนอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน สร้างความสามัคคี ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการทำงานหรืออยู่ร่วมกันกับผู้อื่น